ไม่มี กุ๊กไม่มี โอ้ยเป็นจะแตก พรุ่งนี้ร้านจะเปิดแล้วจะให้ทำยังไงเนี่ย
เครียดเลยเจ๊ไม่มีกุ๊กอ่ะแต่เราก็ยังมีแวว
แววแกตกงานละสิ ฉันหน้าเหมือนเพื่อนเล่นแกหรือไง
โอ้เจ๊ คนผมไม่มีหน้าแก่อย่างนี้เหรอเจ๊จริงๆเดี๋ยวโดน
นี่นะยังจะเล่นกันอีกพ่อครัวโดนฉกตัวไปพี่นั่นแหละจ่ายเงินเดือนเขาน้อย
โหเจ๊คนเราอ่ะมันก็ต้องมีจรรยาบรรณกันมั่ง รับปากไว้แล้วอ่ะจะมาก็ต้องมาทำ เรื่องเงินเรื่องเล็กน้อยแต่ถามว่าจ่ายเขาเท่าไหร่อ่ะ
15,000
แล้วร้านนู้นน่ะ
50,000
อุ้ยร้านนู้นรับเด็กเสิร์ฟอีกปะเจ๊
บอย
ไม่เป็นไรคณะทำอาหารเป็นเดี๋ยวคณะเป็นแม่ครัวให้เองคณะเอาอยู่ ทาดา ต้มยำน้ำข้นทะเลร้อนๆมาแล้วค่ะ
ขอดมก่อนนะ อือหือ
อ่ะบอย
กิน
ฉันให้แกก่อนเลย
เฮ้ยเจ๊ผม lady first เจ๊ก่อนเลย
เอางั้นเหรอ
เจ๊ก่อนเลย เจ๊
เอา อะไรอีกมึง
ตรงนี้เต็มเต็มแน่ ดูหนังมา เต็มเต็ม กันพลาดกันพลาดอ่ะเจ๊กิน
เป็นไงพี่
อือหือเจ๊เต็มเต็มเนื้อเนื้อเน้นเน้น ที่มันเค็มเนี่ยมัน น้ำปลาหรือน้ำลายเจ๊วะเจ๊ไม่หันไปทางนู้นนะ
ก็ฉันถนัดซ้ายอ่ะ
โอ้โหเหี้ยอะไรวะเนี่ย
คะน้ารสชาติไม่ไหวจริงๆอ่ะ
จริงดิ
ยินดีด้วยนะครับสำหรับเปิดร้านใหม่ ว่าแต่สั่งอาหารได้เลยหรือเปล่าครับ
พี่คุณ
มีอะไรกันเหรอครับ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ยังไม่ได้เล่า
ร้านนี้มีคนสติดีบ้างไหมวะเนี่ย
พรุ่งนี้จะเปิดร้านแล้วยังไม่มีพ่อครัวเลยพี่
เอาอย่างนี้ไหมครับ เดี๋ยวผมมาเป็นพ่อครัวให้ก่อนก็ได้ สมัยผมเรียนอยู่ต่างประเทศเนี่ย ผมก็ทำอาหารกินเองบ่อยๆนะ
ที่อเมริกาเหรอคะ
บอที่ลาวเด้อ
อุ้ยระหว่างได้
ล้อเล่นนะ ต้องลองชิมดูก่อน แล้วจะติดใจ มาเลยครับ นี่สเต็กหมูพริกไทยดำ อันนี้มักกะโรนีผัดกุ้ง ส่วนอันนี้ต้มยำข้นน้ำกุ้ง
ต้มยำกุ้งน้ำข้น